แบบ
สวัสดีครับพบกับรายการ
เงียบ
DragonZero เอ้ยไม่ใช่แล้วเย่ เราได้ทำการเปลี่ยน channel แล้วนะครับผม
แม่งเรื่องมากนะครับผม
เรื่องมาก
โคตรเรื่องมากเลยอ่ะโคตรเรื่องมาก
มึง
พอแล้วพอแล้วเงียบเงียบปากไป
สัตว์โคตรเรื่องมากอ่ะมันให้กูทำ intro ให้อ่ะ
เดี๋ยวปิดเสียงแป๊บนึงนะฮะ
มันให้กูทำ intro ให้มันเรื่องมากอ่ะ
ปิดเสียงแป๊บนึงนะครับไม่ต้องปิดหรอกล้อเล่นครับ
ทำไมมึงชอบเปลี่ยน channel ไปมาวะ
เออมึงเป็นอคติอะไรอะฮะมึงผิดกฎรู้ไหมกฎอะไรวะ
เสียงไม่เลย โอเคไม่ต้องปิดหรอกเราคุยกันนะ
อ๋อ
ผมอยากเปลี่ยนจาก
อย่าทัก
DragonZero เป็น Dark Warrior ที่เพื่อนผมให้ยืมนะฮะปกติเพื่อนผมไม่ให้นะครับ
อ่ะเกี่ยวอะไรกันวะ
ภาพหน้าจอจะเล็กไปหน่อยเพราะว่าผมปรับนะฮะไม่อยากให้เห็นทั้งหมด
วันนี้ใจดี
ไม่ครับ จอมันแค่
ใจดีก็เลยให้เว้ย
จอมันแค่14 นิ้วอะครับมันจะปรับให้ดูขนาดไหนครับ
ผมปรับให้เล็กที่สุดอะ
มันแค่14 นิ้วมึงไม่ต้องปรับหรอกครับมันเล็กมากพอครับไอ้สัตว์
โอเคฮะไม่ต้องอะไรมากอะโอเค
มองแทบไม่เห็นเลยครับ
เรา ขอจาก YouTube นี้นะฮะ นะครับ
ครับพ่อ ครับพ่อ
ชิบหายแล้วลืมรหัสอีกแล้วว่ะ
ไอ้สัส
ได้สมัครใหม่แน่เลย
เหี้ย
เยสแฟนโรงเรียนเพื่อนกูแม่งเอ้ยไม่ใช่ผู้หญิงโรงเรียนเพื่อนมันน่ารักว่ะ
ใครวะ
กูยังไม่เห็นเลยมึงก็บอกน่ารักปะน่ารักพ่อมึงยังไม่เห็นเลยสัตว์
กูบอกว่าน่ารักกูไม่ได้บอกว่าน่ารักป่ะ
น่ารักอะ <laughs> ยังไม่รู้เลย อ๋อชื่อเต็ม Warrior เอาเฮียทำไมมันไปอยู่ตรงนู้นแหละแก้มันแก้ไหม
โอ้ย
เอ้ยจำผิดนะฮะ ผมลืมจริงๆนะเนี่ยใช่ปะวะ
Warrior
ใช่ด้วยครับผมลืมนะฮะโหไม่น่า
ARRIOR Warrior โอ้ยเฮียเขียนดีๆเนี่ย
นี่จำได้ละ รู้แล้วรหัสอะไร
ทำไมฝีมือเป็นเฮียอย่างนี้เนี่ยฮะ
นี่ก็คือช่องใหม่ของผมนะฮะยังไม่มีคลิป
ST
เด้งๆหนึ่งๆอะไรเลยนะฮะ
Warrior Star
นี่ผมสับแหละ subscribe ของพี่เบลเฟอร์มิสเตอร์ฮาร์ฟเกอร์ชิเนียร์ร็อกเกมเมอร์ลืมวอริเออร์ได้ยังไง
แบบเรา อืม
ไอ้ Warrior บอกมึงไม่เห็นหัวกูอีกอะ
วอริเออร์เขียนยัง
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
วะ
ทำไมโปรแกรมมันไปหยุดไอ้นั่นกูติดตั้ง DayZ ทำไม DayZ กูไปอยู่ตรงหัวมุมวะ
นะฮะ สตาร์
วันนี้ดิ ไอ้เฮียกูลาก
เกมเมอร์
เห็นละ
โอเค
Warrior
เอ้ยวอริเออร์เอาชื่อมึงมาดิ
ชื่ออะไร
อ๋อเจอแล้วไม่ต้องละ นะครับวันนี้ก็จะมา subscribe เล่นๆไม่มีอะไรทำนะ แค่นี้ฮะ
เราจุดจุด
ผมย้าย channel มันแล้วนะ ก็จะ อะไรดีวะ
เรา
เอาเถอะครับ ก็ขอฝากมา channel นี้มั่งนะ ของ ARG Warrior Star เป็นเฟยไม่ใช่ครับเราเล่นครับ
19คนแล้วคนซับเนี่ย
เยี่ยม <laughs> เขาทั้งนั้นนะสองอันอะ
อืม
โอเคเนาะเดี๋ยวจะทำการมีคลิปนะ ครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
รักต่อมจุด จุด
บ๊ายบายยุบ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 